นึกอยากกินเมื่อไหร่ก็มีเส้นบะหมี่ นะทำได้ทันทีนะครับ อย่างอื่นก็ใส่ตามที่มี บะหมี่พรานกระต่ายนะฮะครึ่งกิโลนี่โอ้ยกิน เป็นอาทิตย์แล้วยังไม่หมดสักทีนะครับ นึกอยากกินขึ้นมาวันนี้เลย เอาเส้นออกมาทำเอา ผักมาใส่นะฮะมีผักบุ้งถั่วงอกนะหมูก็ใส่หม้อต้มน้ำซุปเข้าไปมีกระดูกเล้งนะฮะซื้อเตรียมเข้าไว้ มีลูกชิ้น นะผสมผสานกันไปนั่งกินหน้าจอทีวีใหญ่ๆนี่แหละ นะครับ นี่นะเส้นบะหมี่ ของเขานี่อร่อยนะครับ ถ้าใครชอบกินนะหรืออยากกินอยากทำอยากซื้อเนี่ย พยายามเลือกซื้อที่เส้นเขาไม่